สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะจากเหตุการณ์ที่บิ๊กไบค์แหกโค้งชนรถเก๋งเสียชีวิตบริเวณโค้งภูตาลี่ถนนพิษณุโลกหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เหตุเพราะว่าขี่วนเพื่อถ่ายรูปและวิดีโอเนื่องจากช่วงนั้นเป็นโค้งที่สวยค่ะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าควรจะมีการออกกฎเกณฑ์สำหรับบิ๊กไบค์โดยเฉพาะอาจจะมีการออกใบขับขี่โดยเฉพาะค่ะซึ่งจะมีการประกาศใช้เร็วๆนี้แต่ว่าเหล่าไบเกอร์ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงโดยมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงกับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะ biker สายบิ๊กไบค์ทั้งหลายต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะในการไปทำใบขับขี่สำหรับบิ๊กไบค์ที่เขาปรับปรุงหลักเกณฑ์ใหม่โดยเฉพาะอย่างแรกเลยค่ะผู้ขอทำใบขับขี่จะต้องมีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ต้องได้รับใบรับรองแพทย์ว่าไม่มีโรคประจำตัวร้ายแรงหรือโรคที่แพทย์ลงความเห็นว่าอาจจะเป็นอันตรายขณะขับขี่และสุดท้ายค่ะต้องผ่านหลักสูตรการอบรมพิเศษรวมถึงหลักเกณฑ์การทดสอบการขับขี่บิ๊กไบค์ซึ่งจะแยกออกมาจากการทดสอบใบขับขี่รถจักรยานยนต์ปกตินะคะสามารถไปติดต่อขอรับการฝึกอบรมได้จากค่ายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์หลายๆแห่งรวมถึงสถาบันต่างๆที่กรมขนส่งทางบกได้มีการรับรองค่ะซึ่งค่ายรถสถาบันต่างๆพอเราเรียนเราฝึกอบรมทดสอบแล้วนะคะเมื่อผ่านเรียบร้อยแล้วก็สามารถนำใบรับรองนี้ไปยื่นกับกรมขนส่งทางบกเพื่อทำใบขับขี่บิ๊กไบค์ต่อไปได้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนั่นเองนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวติดตามตลาดข่าวกันต่อจ้า